Don't stop, make it rock. Wake up in the morning, call my boy P T. Got the music turned up loud, he's jamming that new F C.
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่อง Exia Nova ที วี กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับผมเขาบอกว่าอยากให้ผมนะครับผมสรุปหน่อยนะครับผมว่าหลังจากที่กลับจากโลกอนาคตแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเหตุการณ์หลังจากที่กลับจากโลกอนาคตแล้วมันเกิดขึ้นเยอะมากนั่นเองนะครับผมผมไม่สามารถนำมาทำเป็นคลิปเดียวได้นะครับผมเพราะว่ามันจะนานเกินไปเนาะ แต่ว่าผมก็จะมาทำเป็นทีละ อี พี แล้วกันเนาะผมจะแบ่งเป็นไทม์ไลน์นะครับผมไทม์ไลน์แรกนะครับผมสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับผม ก่อนจะไปฟังนี่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันที่ไทม์ไลน์แรกเลยนะครับผม เอาละครับผมเรามาเริ่มกันที่ไทม์ไลน์ที่หนึ่งเลยนะครับผมไทม์ไลน์ที่หนึ่งนะครับผมภาคสืบทอดมรดกนั่นเองนะครับผมชิมอนแฟมิลี่รุ่นที่สิบนะครับผมนั่นก็คือโซซาโตะเอ็นมะนั่นเองนะครับผมเกิดการเข้าใจผิดนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตนะครับผมเมื่อสมัยรุ่นที่หนึ่งนะครับผมได้ย้ายโรงเรียนมาเรียนที่โรงเรียนนามิโมรินั่นเองนะครับผมและได้ต่อสู้แก้แค้นกับวงโกเร่แฟมิลี่ในช่วงที่กำลังมีพิธีสืบทอดมรดกจากรุ่นที่เก้าอยู่นั่นเองนะครับผมชิมอนแฟมิลี่นะครับผมได้ช่วงชิงบาปซึ่งนั่นก็คือเลือดของชิมอนแฟมิลี่รุ่นที่หนึ่ง นั่นเองนะครับผมหรือว่าชิมอนโคสะนั่นเองนะครับผมชิมอนแฟมิลี่นะครับผมได้จับตัวโคมโดคุโร่ไปนะครับผม และได้ทำลายวงโกเร่นะครับผม ทิ้งนะครับผมเหลือเพียงไม่กี่วงนะครับผมจนกระทั่งนะครับผมผู้เฒ่าทันบอลนะครับผมก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับผมและได้ซ่อมแหวนและอัปเกรดวงโกเร่นะครับผมให้เป็นวงโกเร่เกียร์นะครับผมโดยใช้เลือดของวงโกเร่รุ่นที่หนึ่งนั่นก็คือวงโกเร่จีออตโต้นั่นเองนะครับผมมีพลังมากขึ้นหลายเท่าตัวนะครับผมทำให้สามารถมีพลังทัดเทียมกับชิมอนลิงได้นั่นเองนะครับผมที่ได้รับเลือดของชิมอนแฟมิลี่รุ่นที่หนึ่งนั่นก็คือชิมอนโคซานั่นเองนะครับผมในการต่อสู้กันนะครับผมของวงโกเร่และชิมอนแฟมิลี่ในรุ่นที่สิบนั่นนะครับผมเกิดขึ้นที่เกาะแห่งหนึ่งนะครับผมเป็นการต่อสู้ที่เหมือนเล่นกันนะครับผมไม่จำเป็นต้องน็อกคู่ต่อสู้นะครับผมเมื่อจบการต่อสู้นะครับผมแต่ละคู่นะครับผมวินิเช่นะครับผมได้เปิดเผยมิติใหม่นะครับผมเหตุการณ์จริงในสมัยรุ่นที่หนึ่งนะครับผมได้แก่วงโกเร่แฟมิลี่และชิมอนแฟมิลี่นะครับผมทราบทีละเหตุการณ์นะครับผมที่เป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับผมและผู้แพ้นะครับผมต้องถูกนำตัวนะครับผมขังที่คุกวินิเช่ตลอดกาลนะครับผม โดยคู่ที่หนึ่งนะครับผมซังซังงาวะเรียวเฮนะครับผมกับอาโอบะโคโยนั่นเองนะครับผมได้ผลเป็นเสมอนะครับผมถือว่าแพ้ทั้งคู่นั่นเองนะครับผมส่วนคู่ที่สองนะครับผมแลมโบ้กับโอยาม่าลาวจินะครับผมได้ผลแลมโบ้ชนะนะครับผมโดยแลมโบ้นะครับผมหนุ่มนะครับผมออกมาสู้ให้นะครับผมคู่ที่สามนะครับผมโกคุเดระไฮยาโตะกับชิปพีนะครับผมได้ผลเป็นโกคุเดระไฮยาโตะชนะนั่นเองนะครับผมส่วนคู่ที่สี่นะครับผมฮิบริเคียวยะกับซูซูกิอาริวไฮนะครับผมได้ผลเป็น ฮิบาริเคียวยะชนะนั่นเองนะครับผมโดยก่อนหน้าพิธีสืบทอดนะครับผมมรดกนะครับผมยามาโมโตะทาเคชินะครับผมถูกมิซุโนะ คาโอรุนะครับผมหนึ่งในชิมอนแฟมิลี่นะครับผมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับผมทำให้เข้าร่วมศึกไม่ได้นั่นเองนะครับผมแต่ในภายหลังนะผมได้ตามไปสมทบนะครับผมคาดว่าได้เบียร์คุรันนะครับผมช่วยเอาไว้นะครับผมส่วนคู่ที่ห้านะครับผมซังซังเอ้ยซาวาดะซึนะโยชินะผมกับโคสโตะเอ็นมะนะครับผมซึ่งเอ็นมะนะผมได้รู้ความจริงแล้วว่าพีโมหรือว่าจีออโต้นะครับผมไม่ได้ทรยศโคซาแต่อย่างใดนะครับผมแต่ถูกพลังของแหวนควบคุมนะผมได้ผลเป็นว่าซาวาดะซึนะโยชิชนะไปนั่นเองนะผม ระหว่างนั้นนะครับผมคาโต้จูรี่นะครับผมหนึ่งในชิมอนแฟมิลี่นะครับผมได้ถูกเดมอนสเปซนะครับผมสิงร่างนั่นเองนะครับผมและยังถูกควบคุมจิตใจนะครับผมของโครมโลคุโดนั่นเอ้ยโดคุโรนั่นเองนะครับผมหลอกล่อให้โรคุโดมุคุโรออกมาต่อสู้กับตนนั่นเองนะครับผมก็คือเดมอนสเปซเราก็รู้ความจริงของเขาแล้วนะครับผมว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมเขาคือผู้พิทักษ์ของรุ่นที่หนึ่งนะครับผมแต่ว่าเขาเนี่ยชอบในตัวของโรคุโดมุคุโรนั่นเองนะครับผมส่วนคู่ที่หกนะครับผมโรคุโดมุคุโรในร่างโคมโรคุโด นะครับผมกับเดมอนสเปซนะครับผมในร่างคาโต้จูรี่นะครับผมได้ผลเป็นโรคุโดมุคุโรชนะนั่นเองนะครับผม เมื่อเดมอนสเปซแพ้นะผมได้ออกจากร่างของคาโต้จูรี่นะผมและเขานะครับผมได้ไปสิงร่างของโรคุโดมุคุโรแทนนั่นเองนะครับผมในคุกวิดิเช่แทนนะครับผม ทั้งหมดของแผนของเดมอนสเปซนะครับผมที่ต้องการทำให้วงโกเล่แฟมิลี่นะครับผมที่เอลีน่านะครับผมคนที่เดมอนสเปซรักนะครับผมที่สุดนะครับผมเป็นวงโกเล่แฟมิลี่ที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นเองนะครับผมหลังจากยึดร่างของโรคุโดมุคุโรได้แล้วนั้นนะครับผมก็ได้อาละวาดแหกคุกมานะครับผมจากการพวกวงโกเล่ในขณะที่โรคุโดมุคุโรนะครับผมกลับร่างตัวเองไม่ได้เช่นกันนะครับผมจึงสิงร่างที่นกฮูกสายหมอกแทนนะครับผมเรื่องทั้งหมดเป็นการวางแผนของพีโมนั่นเองนะผมและโคซาร์นั่นเองนะครับผมโดยให้พวกวินิเช่นะครับผมทำหน้าที่วินิเช่นะครับผมได้ขอให้ซาวดะซึนะโยชินะผมจากการเดมอนสเปซนั่นเองครับผมเพื่อแลกกับการปล่อยตัวทุกคนออกมาจากคุกน้ำวินิเช่นั่นเองนะครับผม ในการต่อสู้ของเดมอนสเปซนะครับผมที่ยึดร่างของโรคุโดมุคุโรได้สำเร็จนั้นนะครับผมมีพลังมากมายนะครับผมและสามารถใช้พลังของวงโกเล่และชิมอนนะครับผมรวมกันได้ด้วยนะครับผมซาวดะซึนะโยชินะครับผมไม่สามารถต่อสู้ได้นะครับผมระหว่างนั้นนะครับผมชิมอนลิงของเอ็นมะนะครับผมบินไปหาซึนะนะครับผมแหวนทั้งสองเกิดการรวมกันนะครับผมซึ่งแหวนที่ได้คือกุญแจดอกสุดท้ายที่มีความทรงจำนะครับผมระหว่างวงโกเล่กับชิมอนแฟมิลี่รุ่นที่หนึ่งนะครับผมจากการเสียสละของเอ็นมะนั่นเองครับผมที่ได้ใช้ตัวเองนะผมล็อกตัวเดมอนสเปซไว้นะครับผมและให้สึนะนะผมยิง Double X Burner นะครับผมและโคมโรคุโดนะครับผมใช้ภาพแห่งหมอกนะครับผมร่วมกับนกคู่นะครับผมปกป้องเอ็นมะไว้ได้นั่นเองครับผมเดมอนสเปซนะครับผมจึงพ่ายแพ้ไปนะครับผมและได้เล่าเหตุการณ์ในอดีตที่เกี่ยวกับอารีนานะครับผมให้พวกสึนะฟังนั่นเองครับผม เอาละครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับภาคสืบทอดมรดกนั่นเองนะครับผมอาจจะยังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าอันนี้เพิ่งจะเริ่มแค่ภาคเดียวเองนะครับผมครั้งหน้านะผมเราจะมาต่อกันในภาคศึกปลายคำสาปแห่งสายรุ้งนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับถ้าพูดไม่รู้เรื่องประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.